พี่พูดถึงหนึ่งอุบลให้หน่อยอะ
ครับ
มาซ้อมที่นี่ได้ประมาณ2 สัปดาห์แล้วที่อาจารย์บอกเนาะ
2 อาทิตย์ครับเพราะว่ามาก็น้องก็ยังแบบว่าอ่อนแอนนะ
ปรับตัวอ๋อมีออนแอนอยู่
อ่อนแอนแล้วก็ทรงมวยไม่สวย
ครับ
ต้องดัดทรงแต่ว่าเดี๋ยวอยู่ได้2-3ไฟต์น่าจะดีขึ้นเพราะว่า
ไฟต์นี้ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงสักก็ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งยังต้อง2-3ไฟต์ก่อนเพราะว่า น้องไม่เคยมีคนสอนเลยไม่เคยมีใครสอนนะ
อ่า
น้องอยู่ทีเด็ดซ้อมอยู่ที่บ้าน คือดู YouTube เอาอะไรเอา
อ่า
ฝึกฝนตัวเอง
ก็แก้มวยไปแล้วก็ซ้อมไปให้เต็มที่แต่ยังไม่มีใครปรับพื้นฐานที่แบบ
แต่ว่า ปรับพื้นฐานให้มันสวยให้ทรงมันสวย
กลับไปดูที่หนึ่งใหม่เพราะว่าบางทีหนึ่งมันยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับ
แล้วขึ้นมา แต่ว่าเรื่องของพรสวรรค์อะไรน้องมีอยู่แล้ว
มีน้องมี
แล้วมีอะไรอีกครับที่ว่าเป็นจุดดีๆของน้อง
จุดลูก
หัวจิตหัวใจ
หัวจิตหัวใจแล้วก็ลูกล็อก
ล็อกแบบไหนอะล็อก
ลูกข้อแข็งในจะเหนียวหน่อย
อ๋อในข้อแข็ง
ในเหนียวหน่อย
ร่างกายไฟที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะไรพี่
ก็จริงๆน้องมีรายการชกที่7นะ
7 ตุลา
ใช่
ต่อยกับ
ต่อยกับนี่แหละธงน้อยนี่แหละ
แล้วขยับมาเป็นวันที่
ขยั บก็เลยไม่ได้เร่งน้องไง วันที่27
จาก7 ตุลาไป27 กันยา
จริงๆนี่วันจันทร์นี่จะเริ่มเร่งแล้วเร่งไปจนถึง ก็จะถึงวันที่2ที่3นี่แหละก็ผ่อน
แต่วันจันทร์ไม่ได้เร่งละ
อันนี้
เพราะวันอังคารต่อยละ
<coughs> มันไม่ทันแล้ว ก็ซ้อมมาแล้วแต่ว่าน้องก็อยู่ได้ต่อย อยู่ได้
ในมุมของครูมวยพี่มองไงบ้างเจอกับ
ธงน้อย
ธงน้อย
กระดูกมวยดีนะแต่ว่าน้องบอกว่าเคยซ้อมอยู่ด้วยกันนะ เคยอยู่ด้วยกันที่เด็ด99เคยซ้อมอยู่ด้วยกันแต่ว่า ก็
เป็นระยะสั้นๆหรือว่าก็ยังชกกันได้ตามทางมวยนะ
ระยะสั้น ระยะสั้นประมาณน้องมาอยู่แค่3 เดือนเอง
อ่า
ระยะสั้นนะแต่ว่าการทรงมันต้องแก้เกมต่อเกมบนเวทีและอีกอย่างหนึ่ง
อืม
น้องทรงน้องแบบนี้แล้วผมก็ไม่เคยเห็นน้องชก ผมแค่ดูทีวีผมก็ไม่เคยเห็น
ยังไม่ได้เห็นแบบว่าใกล้ๆกับตาแบบเนี้ยที่มาซ้อมที่จะไปดูที่มุมเนี่ย
ใกล้ๆกับตาอย่าง นั่นแหละถ้าเห็นปุ๊บมันจะมีจุดให้แก้เลยมันจะเห็นเลยตรงนั้นเลย
พี่ว่ารูปเกมคร่าวๆจากตรงนี้ที่ยังไม่ชกเนี่ยดูว่าคู่นี้จะออกมาเป็นลักษณะแบบไหน
คู่
นอกต่อนอกดูฝีมือใครดีกว่า
ลูก ธงน้อยมีลูกนี้นะธงน้อยมีน้องนี่เป็นน้องอาวุธจะหลากหลายกว่าธงน้อยนะ
อ่าฮะ
เพราะธงน้อยนี่เป็นมวยทรงเดินต่อยหมัดฟันศอกและแทง
อืม
ต่อยหมัดฟันศอกและแทง แต่ว่าในผมต้องดูในน้องก่อน ถ้าในลูกล็อกเข้าข้อน้องน้องก็ดุดย่าง
น้องจะข้อแข็งแต่ว่าดูรูปร่างธงน้อยน่าจะลอยๆพอๆกันเหรอ
ใช่ พอๆกันพอๆกัน ตรงนั้นน่าจะลอยๆนิดๆแหละเพราะไม่สูงพอกันแต่ว่าการยืนมวยน้องจะยืนค่อม
อืม เขาอะข้อแข็งแต่ดูว่าวันนั้นธงน้อยล็อกกับธงน้อยจะดิ้นหลุดหรือเปล่าหรือว่า
นะครับนั่นแหละครับ
อยู่หรือเปล่า แต่นอกอาวุธจะเยอะกว่า
นะ เยอะกว่าครับเพราะตรงน้อยมี
ธงน้อยก็มีเตะต่อยข้างนอกเนาะมีศอก
ไม่เตะไม่เป็น เตะไม่เป็นต่อยฟันและแทงต่อยฟันและแทง
อืม อืม
มีแค่นั้นธงน้อยมีอยู่3อย่าง
อืม
ในธงน้อยจะไม่จะ
แสดงว่าพี่ยังไม่เคยจำไฟท์ที่ธงน้อยแลกแข้งกับน่ารักไม่ได้ วันนั้นเตะนะเตะชนะนะ
วันเอา ใช่ใช่ แต่ส่วนน้อย
มวยเข่าไปเล่นแข้งกับน่ารักก็ชนะมวยแข้งซ้ายวันนั้น
ครับวันนั้น
ที่ราชดำเนิน
วันนั้นก็มันเป็นไอ้คือแก้เกมต่อเกมแหละแต่ว่าหลักๆตรงนั้นก็จะเป็นมวยทรงนี้ต่อย 3A ก็ทรงนี้ต่อยกับ
อืม อืม อ่า
ที่แพ้ คมเพชรก็ทรงนี้
อ่า อ่า
ก็เดินต่อยก็มีทรงนี้แต่อยู่ที่ของเรานะอยู่ที่น้องว่าน้องจะใช้ลูกเกมแบบไหน
อ่า ทีนี้เบื้องต้นก็ไปแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวหน้างานค่อยแก้กันช็อตต่อช็อต
แบบนี้ก่อน ครับครับก็พยายามอาจารย์ก็ดัดทุกวัน
อ่า
ขัดเกลาทุกวันน่าจะสอง
ร่างกายเป็นไงบ้างพี่โอเคไหม
ร่างกายก็โอเคครับร่างกายได้อยู่
ตอนแรกมากี่เปอร์เซ็นต์
ผมคิดตอนนี้ก็ประมาณ 70% นะ
อืม
สำหรับน้องนะสำหรับความคิดผมนะจริงๆมันไม่เต็มร้อยเพราะว่าเราไม่ได้เร่ง
อืม
ก็
แต่น้องเป็นคนที่อายุยังน้อยแล้วร่างกายเขาก็ดีอยู่แล้ว
ใช่ครับนั่นแหละ
ก็ไม่ยาก
ครับครับ ก็
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย @aek86 นะครับใส่ at ข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K แล้วก็เลข 8 กับเลข 6 นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบ 1 คู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อย100 200เนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้ว10 บาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ